วันพุธที่ 5 มิถุนายน 2024 ในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ พระศาสนาจักรระลึกถึง นักบุญบอนิฟาส ผู้เป็นมรสักขีและเป็นบิชอปนะครับ เราอาจจะไม่คุ้นเคย กับชีวิตของท่าน มากนัก แต่ทว่าเรื่องราวของชีวิตนักบุญบอนิฟาส เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับในการที่ท่านเป็น มิชชันนารีในประเทศเยอรมัน ท่านมีชีวิตอยู่ห่างไกลจากเราพอสมควรนะครับก็อยู่ในช่วงที่ศตวรรษที่ 7 หรือที่ 8 โดยกำเนิดท่านเป็นชาวอังกฤษนะครับ เกิดมาในตระกูลที่ดีมาก และมีฐานะดีคือเกิดในปีค.ศ. 680 เดิมชื่อ วินฟรีด ที่เป็น ชื่อที่ได้รับศีลล้างบาปนะครับ และเนื่องจากว่ามีบิดามารดาที่ดี มี ฐานะที่ดี จึงได้รับการอบรมถูกส่งไปยังสถาบันของ นักบวชเบเนดิกตินสมัยนั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครจบจากเบเนดิกติน ก็เหมือนกับจบสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว และก็ หลังจากนั้นก็ได้ สมัครอยากจะไปเป็นนักบวชนักพรตของเบเนดิกติน แล้วก็ได้เป็นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำงานในโรงเรียนให้การศึกษากับผู้อื่น เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมาก โดยการแต่งตำราเรียน ไว้มากมายทีเดียว แต่ท่านบวชตอนที่อายุประมาณสัก30นะครับแล้วก็ทำงานอยู่สัก10ปี ท่านจึงอยากจะสมัครไปเป็นมิชชันนารี ได้ ขอ ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ไปเป็นมิชชันนารี แล้วก็ได้ไปจริงๆได้เป็นมิชชันนารีที่ในเยอรมันนะครับ ทีนี้มีเรื่องตำนานที่ น่าสนใจมากทีเดียว ก็คือได้เล่าขานกันเป็นเวลานานทีเดียว ว่าเป็นนักบุญบอนิฟาสนี่เอง ก็ได้ เป็นผู้ริเริ่ม ใช้ต้นคริสต์มาสในเทศกาลคริสต์มาสหรือวันพระคริสตสมภพ คือทางพี่น้องทางโปรเตสแตนต์ก็เลยอธิบายเหมือนกันว่าเป็นโปรเตสแตนต์เป็นคนเริ่มแต่ทางคาทอลิกก็เลยบอกเป็นเพราะว่าเป็นนักบุญบอนิฟาสเป็นคนเริ่มอย่างไรก็ตามใครจะเป็นคนเริ่มนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับมีตำนานที่น่าสนใจมาก เพราะในขณะที่บอนิฟาสเข้าไปทำงานใน หมู่บ้านหนึ่ง ที่เยอรมัน นะครับก็ไปเทศไปสอน เกี่ยวกับเรื่องพระเยซูคริสต์ ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยทั้งชุมชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาแต่ทว่าติดปัญหาตรงที่ทั้งชุมชนนั้น ก็กลัวต่อ เทพเจ้าดั้งเดิมที่เขา ไป นับถือ ฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่าตามตำนานว่าที่นั่นมีต้นโอ๊กขนาดยักษ์ต้นไม้ยักษ์อยู่ต้นหนึ่ง แล้วก็ ชาวบ้านก็คิดว่าต้นไม้นั้นก็คือเทพเจ้า เขาบอกว่าเทพเจ้านั้น ก็ต้องการให้แต่ละปีในฤดูหนาว จะต้องฆ่าเด็กเป็นบูชายัญ ทุกปีที่นั่น บอนิฟาสจึงเห็นว่าเรื่องนี้คงไม่ถูกต้องไม่ใช่และเรื่องนี้ จึงไปสอน อย่างดีทีเดียว ว่าอันนี้เป็นการที่มีพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียวก็คือในองค์พระเยซูคริสต์ และหลังจากนั้น บอนิฟาสก็บอกการที่เอาเด็กมาทำพิธีกรรมต่างๆมาทำเป็นยัญญบูชาซึ่งไม่ถูกนะครับนำแต่ความเศร้านำแต่ความรุนแรง มาให้ประชาชน ฉะนั้นบอนิฟาสจึงเอาขวานไป แล้วก็ใช้ขวานนั้นฟันต้นไม้ยักษ์ต้นโอ๊ก แล้วก็แปลกมากก็เป็นอัศจรรย์ที่เล่าขานกันต่อมา นั่นก็คือใช้ขวานฟันลงไปจามลงไปทีเดียวเท่านั้น ก็เกิดพายุใหญ่ทีเดียว ที่ทำให้ ต้นไม้ต้นโอ๊กต้นไม้ยักษ์นั้น ล้มลงไป เมื่อล้มลงไปเสร็จแล้วข้างๆตอของต้นโอ๊กนั้น ก็เกิดเป็นต้นสนขึ้นมา ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเป็นต้นสน นักบุญบอนิฟาสจึงใช้โอกาสนี้ ที่จะ เรียกว่าอธิบายเกี่ยวกับต้นสนเกี่ยวกับเรื่องความเขียวนิรันดร์กาลเกี่ยวกับเรื่องความงดงามเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูคริสต์เกิดมาท่ามกลางความหนาว และมีหิมะตกบนต้นคืออธิบายมากมายโดยใช้ต้นคริสต์มาสนี่แหละ เป็นการอธิบายแล้วจึงเป็นต้นกำเนิดของคริสต์มาสที่จะใช้อธิบายการบังเกิดมาเป็นพระผู้ไถ่ของพระเยซูคริสต์ หลังจากนั้นคนก็เริ่มมีสันติสุขทุกๆปีก็จะต้องมีการใช้ต้นสน นี่แหละเป็นสัญลักษณ์ว่าที่เขาจะต้องมาพบปะกัน มาแลกเปลี่ยนความสุขให้แก่กันและกันมาเฉลิมฉลองพระเยซูคริสต์บังเกิดด้วยกัน จึงเป็นธรรมเนียมอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจนมาถึงปัจจุบันวันนี้นะครับแม้ว่านี่เป็นเพียงตำนานหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเราไปอ่านอีกหลายตำนานเราก็จะเห็นการกำเนิดต้นคริสต์มาสนั้นมีหลากหลายในวิธีการเล่าแต่นี่เป็นตำนานหนึ่งที่เชื่อถือได้ เพราะว่ามีบันทึกไว้เกี่ยวกับนักบุญบอนิฟัสนะครับ และก็บอนิฟัสนั้นก็มีโอกาสเวลาจะเป็นมิชชันนารีก็ต้องมีโอกาสเข้าเฝ้าสันตะปาปา นะครับในสมัยนั้นเป็นพระสันตะปาปาเกรโกรีที่3ที่ วินเฟรดเขาก็เป็นคนสมัครใจที่จะไปเป็นมิชชันนารีในดินแดนที่ ยากลำบาก ในดินแดนที่ต้องการไปประกาศข่าวดีโดยเฉพาะกับคนต่างศาสนานะครับและพระสันตะปาปาก็เปลี่ยนชื่อท่าน จากวินเฟรดก็คือเป็น บอนิฟาส หรือว่า แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผลงานที่ดีหรือว่าการงานที่โดดเด่นการงานที่ดีบอนิฟาสนะครับนั่นแหละตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ได้รับ ฉายาเป็นธรรมทูตแห่งเยอรมันเป็นผู้ที่วางรากฐานให้กับพระศาสนาจักรในเยอรมัน นะครับ และต่อมาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นบิชอปนะครับแล้วก็ไม่หยุดยั้งเป็น ต่อได้รับแต่งตั้งเป็น abbot ก่อนนะครับเป็นเจ้าอธิการเบเนดิกตินและพัฒนามาเรื่อยๆท่านไม่ค่อยอยากจะได้รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นแต่อยากจะไปเป็นธรรมทูตอย่างเดียว คนที่สุดแล้วท่านก็ในบั้นปลายชีวิต ท่านไปเป็นธรรมทูตในดินแดนแห่งคนที่ดุร้ายทางศาสนา ต่อต้านศาสนาคริสต์ท่านจึงถูกตัดคอถูกเป็นมรสักขีไปนะครับอันนี้ก็เล่าสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของนักบุญ บอนิฟาสนั่นเองนะครับเพราะว่านักบุญที่นำสันติภาพเป็นผู้ตั้งศาสนาจักรในเยอรมัน เช่นเดียวกันวันนี้เราได้มาเริ่มฟังพระวจนะของพระเจ้า จากจดหมายเปาโลถึงทิโมธี ในขณะที่ เปาโลถูกจองจำอยู่ที่กรุงโรมแล้วก็คิดถึงทิโมธี ที่เหมือนกับเป็นลูกรักของตัวเองยังหนุ่มมากนะครับเราได้เรียนพระคัมภีร์กันมา มากมายทีเดียวแล้วตอนที่เปาโลไปประกาศศาสนาที่เมืองเดอร์บีและลิสตรานั้นก็ได้พบทิโมธีซึ่งเป็นลูกครึ่งนะครับ แม่เป็นยิวพ่อเป็นกรีกนะครับแล้วก็เป็นคนหนุ่มที่ติดตามในการประกาศข่าวดีหนที่สุดแล้วได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นอาร์คบิชอปของเมืองเอเฟซัสเป็นคนหนุ่มมากเลยนะครับที่ได้เป็นผู้นำพระศาสนาจักรที่นั่นก็แน่นอนและเป็นภารกิจ ที่หนักหน่วง ฉะนั้นเปาโลก็เขียนจดหมายนี้เป็นทิโมธีฉบับที่2นะครับ และ ได้เขียนอย่างนี้นะครับเขียนว่าทิโมธีลูกรัก ขอพระพรพระสถานพระเมตตาและสันติภาพจากพระเจ้านั้น และจากพระเยซูคริสต์นั้น มาสถิตอยู่กับลูก นะครับ ทีนี้เปาโลก็เตือนสติแหละ ก็บอกข้าพเจ้านั้น ก็คิดถึงท่าน อยู่เสมอในการสวดภาวนาทั้งวันทั้งคืน ฉะนั้นการคิดถึงกันและสวดภาวนาให้แก่กันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดหรือเราเรียกว่าจะส่งกระแสจิตเป็นเทเลปาเตียหรือว่าโทรจิตอย่างมีพลังที่สุดโดยการภาวนา ถ้าเราคิดถึงใครเป็นพิเศษบางคน คำอธิษฐานภาวนานั้นแหละ จะมีพลัง ยิ่งกว่าโทรศัพท์มือถือยิ่งกว่ากระแส เรียกว่าดาวเทียมใดๆทั้งสิ้น นะครับ ฉะนั้นวันนี้เปาโลก็เขียนจดหมายเป็นแบบนี้แหละว่าคิดถึงทุกวันทุกคืนในคำภาวนา จึงขอเตือนความจำ นะครับเพื่อที่จะให้ไฟแห่งความรักของพระเจ้านั้น ได้รุ่งโรจน์ขึ้นมา ฉะนั้นจึง เตือนสติแม้ว่าเป็นคนหนุ่มขอให้ทิโมธีนั้น ได้คิดถึงวันที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า โดยการปกมือของเปาโลเอง ฉะนั้นสัญลักษณ์การปกมือนั้นก็เหมือนการถ่ายทอดอำนาจ เป็นการบวชให้เป็นทั้งพระสงฆ์เป็นบิชอปเป็นอาร์คบิชอปเป็นอะไร ธรรมเนียมดั้งเดิมตั้งแต่อัครสาวกมาแล้วการถ่ายทอดอำนาจซึ่งแก่กันและกันนั่นก็คือการปกมือบนศีรษะนะครับ ฉะนั้น เปาโลจึงเน้นว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ประทานจิตที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทาน จิตที่บันดาลความเข้มแข็ง ในช่วงนั้นทิโมธีก็มีความกลัวเพราะต้องปกครองเมืองใหญ่ ต้องรับภาระที่หนักอึ้งอยู่บนบ่าของตัวเอง แต่ว่าเปาโลจึงบอกให้ฟังว่าพระคุณของพระจิตเท่านั้นนะครับ ที่จะขจัดความกลัวออกไปได้ ทำให้เกิดความเข้มแข็ง ฉะนั้นต้องมี จิตแห่งความกล้าหาญ นะครับความรักและการควบคุมตัวเองแก่เรานั้นก็สำคัญนะครับ จึงเตือนสติ ฉะนั้น เปาโลจึงเน้นย้ำขีดเส้นใต้ อย่าอายที่จะเป็นพยานถึงพระเป็นเจ้า อย่าอายที่ตัวเปาโลเองนั้นแม้เป็นเหมือนกับพ่อ ถูกติดคุก แล้วก็ขอให้ทิโมธีร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน นะครับนี่แหละเพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้ทุกคนเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เราทำแต่เป็นเพราะพระหรรษทานเป็นพระพรพระประสงค์ของพระเจ้า แม้ว่าเปาโลนั้น จะทนทุกข์มากมายจะต้องติดคุกอยู่ในเรือนจำแต่เปาโลก็ไม่รู้สึกอายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เปาโลได้เขียน สอนถึงทิโมธีในวันนี้ ขณะเดียวกันในพระวสารวันนี้เราก็ฟังจากมาระโกบทที่12ข้อ18ถึง27เป็นเรื่องราวที่เมื่อวานนี้เรา ได้ยินเรื่องราวปะทะกัน ระหว่างฟาริสีกับพระเยซูคริสต์ วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวพวกซัดดูสี ก็คือเป็นพวกที่ไม่เชื่อเรื่องวิญญาณหลังความตายไม่เชื่อเรื่องการกลับคืนชีพ ไม่เชื่อเรื่องทูตสวรรค์หรือเทวดา จึงชอบมาท้าทายและลองใจพระเยซูคริสต์นะครับในสมัยนั้นพระเยซูคริสต์ก็มีศัตรูเยอะ ฉะนั้นเขาก็มาลองใจว่านี่ พระอาจารย์ ในโมเสสเคยเขียนว่าถ้าพี่น้องของคนนั้นพี่ชายตายไปทิ้งภรรยาไว้ไม่มีบุตรนี่ แล้วน้องชายก็ต้องรับภรรยาแต่งงานกันไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเพื่อจะได้มีลูกสืบสกุลทีนี้มีพี่น้อง7 คน คนแรก มีภรรยาแล้วก็ตายไป และไม่มีบุตรคนที่2คนที่3คนที่4เนี่ยก็ต้องสืบทอดมา รับ ภรรยานี้แต่ตายไปเหมือนกันไม่มีบุตร ก็เกิดปัญหาว่า เมื่อตายไปแล้วนี่ทั้ง7ทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วหญิงคนนี้ก็ตายไปด้วย เมื่อตายไปแล้ว ตอนกลับคืนชีพถ้ามีกลับคืนชีพนั้นน่ะ หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาของใครล่ะเพราะว่าเคยเป็นภรรยาของหนุ่มพวกนั้นทั้ง7คน นี่เป็นคำเรียกว่าท้าทายนะครับเป็นคำที่อยากจะทดลองใจ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าพวกนี้เป็นคนที่ จิตใจมืดบอด แล้วก็เอาความคิดสติปัญญาของเราที่ มีสมองแค่จี๊ดเดียวจะไปยิ่งใหญ่ เทียบกับอนาคตฉะนั้นเราจะ อยากจะรู้ไปทั้งหมดเลย ฉะนั้นพระเยซูอธิบายว่า เรานั้นก็คือพระเจ้าของผู้เป็น ดุจดังกับโมเสสได้พบพระเจ้าของผู้เป็นเรากำลังพูดถึงคนตายพระเจ้าแห่งผู้ตายฉะนั้นในชีวิตหน้านั้น ก็ไม่จำเป็นต้องมีร่างกายที่เป็นสามีภรรยากันทุกคนนั้น จะมี ชีวิตเป็นแบบทูตสวรรค์ เราทุกคนนั้นจะเปรียบเสมือนเป็นเทวดาเป็นทูตสวรรค์ นะครับอันนี้แหละที่พระเยซูคริสต์ว่าจะไม่มีการแต่งงานแบบสามีภรรยากันในสวงสวรรค์แต่เราทุกคนนั้นจะเป็นเหมือนเทวดาเป็นทูตสวรรค์ เราก็ต้องรู้ว่าพระเจ้าของเราคือพระเจ้าของผู้เป็นพระเจ้าผู้ทรงชีวิตพระเจ้าที่เป็นจิตพระเจ้าที่ไม่ได้ต้องการร่างกายอย่างเราที่เป็นสิ่งชั่วคราวเป็นเหมือนกับกระโจมที่มันพังได้มันผุได้มันเปื่อยมันเน่าได้ แต่จิตนี่สิวิญญาณที่จะอยู่ถาวรตลอดกาลนิรันดร ฉะนั้นจึงอธิบายให้พวกนี้ฟัง แล้วก็ตำหนิพวกนี้เหมือนกันนะครับว่าเป็นคนที่จะใช้สติปัญญาไม่เป็นคือความรู้ในโลกนี้เท่าหางอึ่งแล้วยังจะอวดรู้อวดดีอวดอะไรไปสารพัดอย่างนี่เป็นชีวิตแท้ของมนุษย์นะครับบางทีเราจะอวดว่าเรายิ่งใหญ่เรารู้ดีกว่าพระเป็นเจ้าเรารู้ดีกว่าใครๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณ ก็สำหรับพี่น้องทุกคนที่ขอคำภาวนาเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่เจ็บป่วยทั้งหลายทั้งปวง คนที่ต้องการ เรียกว่ากำลังใจ คนที่ต้องการคำภาวนาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะทั้งไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ หรือว่า คนเฒ่าคนชราคนผู้อาวุโสที่กำลัง เจ็บป่วยนะครับไม่ว่าอยู่บ้านหรืออยู่โรงพยาบาลพ่อวิงวอนขอคุณพ่อบุญเกิดให้พี่น้องผ่านทางบูชาขอบคุณในแต่ละวันนะครับพ่อภาวนาให้เป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่กำลัง สูญเสียผู้ที่เป็นที่รักของเรานะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้พักผ่อนอยู่ในพระเจ้านะครับมีหลายคนขอคำภาวนามาบอกไม่ต้องประกาศชื่อพ่อก็ ยินดีนะครับและพ่อก็ถวายมิสซาสุขสำราญ ให้กับ ครอบครัวของพี่แพมนะครับพี่พาเมรา ชวาลีโอสถานุเคราะห์นะครับขอพระเจ้าได้ประทานแสงสว่างและโปรดคุ้มครองนะครับ และนอกนั้นก็ยังมีอีกหลายคนที่ขอคำภาวนามา โดยเฉพาะวันนี้ก็คิดถึงบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดเป็นพิเศษนะครับขอให้มีกำลังใจ ขอให้ได้รับพระพรจากเบื้องบนมากก็คือใครก็ตามที่มีวันเกิดวันที่ 5 มิถุนายน และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนทุกๆท่านนะครับขอพระเจ้าประทานพร อาเมน